เราเริ่มมาใส่30 9 6เนี่ย ตั้งแต่ประมาณก่อนหน้านี้ประมาณ4 เดือน เราก็สังเกตคือมันเป็นการกระตุ้นน่ะ คือกระตุ้นในที่นี้ก็คือกระตุ้นการออกทลายที่ให้มันต่อเนื่องแม้ราคามันจะถูกอะแต่ถ้าผลผลิตมันต่อเนื่องได้เนี่ย คำว่าขาดทุนเนี่ย ขาดทุนที่มันออกทลายเปล่าเนี่ยมันจะไม่มี ในรอบ1 ปีเราก็ได้แทบได้ตลอดทั้งปีอะ เราเรียกถ้านับทลายนี้เป็นชั้นที่1ปุ๊บเนี่ย ทลายนี้ ก็จะเป็นชั้นที่2พอทลายนี้ชั้นที่2แทงปุ๊บเนี่ย ทลายเนี้ย เราสังเกตมันเป็นทลายถัดไป ดูผลมันว่าพอเราใส่99 29เนี่ยผลมันจะออกเป็นลูกมันจะเป่งอะ น้ำหนักมันจะดีอ่ะ นี่เป็นชั้นที่3เนี่ย ชั้นที่4 1 2 3 4 5ความต่อเนื่องของมันคือสรุปว่าต้นนี้ยังไม่เคยขาด
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะเกษตรปุ๋ยยูโอนิกนะคะพามาบุกสวนปาล์มที่อำเภอระโนดจังหวัดสงขลาค่ะและตอนนี้นะคะนั้นก็อยู่กับเจ้าของสวนสุดหล่อนะคะเจ้าของสวนปาล์มกว่า100ไร่เลยนะคะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะแนะนำตัวก่อนนะคะ
สวัสดีครับ ก็ผมก็ชื่อธวัชชัยศรีไหมนะครับ ปัจจุบันก็รับราชการตำรวจอยู่ที่สภ.เมืองนครศรีธรรมราช ก็ อาชีพเสริมก็คือเป็น ชาวสวนครับ
ณแปลงนี้เนี่ยปลูกพื้นที่ประมาณกี่ไร่คะเอาเฉพาะแปลงนี้ก่อนนะ
เฉพาะแปลงนี้ก็ประมาณเนื้อที่ก็ประมาณ40 กว่าไร่
ค่ะโอ้โหการดูแลปาล์มค่อนข้างยากเพราะว่ามันเขาเรียกอะไรเป็นพืชที่มีการลงทุนสูงอย่างที่สวนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
คือโดยภาพหลักของที่สวนเนี่ยก็คือเราจะใช้ลักษณะของพี่เลี้ยงน้อง
ค่ะ
พี่เลี้ยงน้องในที่นี้ก็คือยกตัวอย่างว่าผมมีแปลง20 ไร่ตรงนู้นน่ะซึ่งมันรับผลผลิตอยู่แล้วพอมันรับผลผลิตแล้วก็คือเอาพี่นั้นแหละมาเลี้ยงน้อง
ค่ะ
พอตรงนี้ครบอายุต้องโค่นมันแล้วเราก็โค่นแล้วก็ให้แปลงใหม่
ค่ะ
ก็มาเลี้ยงแปลงนี้อีกก็คือลักษณะหมุนเวียนก็คือใช้สวนปาล์มเลี้ยงสวนปาล์มไม่ได้หมุนเวียนเราลงทุนเฉพาะช่วงแรก
ค่ะ ค่ะปาล์มช่วงอายุตั้งแต่เริ่มปลูกจนถึงอายุประมาณสักเท่าไหร่คะที่เขาจะเริ่มให้ผลผลิตทลายแรกอย่างเงี้ยค่ะ
คือปาล์มเนี่ยถ้ามันอยู่ที่การดูแลเนี่ยทุกอย่างมีผลหมดในตั้งแต่เริ่มต้น ระยะปีที่2กว่าๆถึงปีที่3เนี่ยมันก็เริ่มจะเห็นทลายออกมาแล้วพอมันขึ้นปีที่4เนี่ยมันเริ่มผลผลิตมันก็เรียกเต็มเม็ดเต็มหน่วยขึ้นจนปีที่5ก็ดีขึ้นปี6ปี7ปี8เนี่ยเขาเรียกว่าปีที่มันจะเริ่มพีคแล้วช่วงพีคแล้วก็ ค่อยๆเรื่อยๆแล้ว
ทำใจนิดนึงในช่วงแรกเนาะอาจจะต้องดูแลเขายาวหน่อยสัก6ปีขึ้นไปเนี่ยก็จะเริ่มให้ผลผลิตมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เขาเรียกว่าถ้าเกิน10ปีนะคะเรียกว่ากำไรละ
ครับ ครับมันกำไรแล้วครับตรงนั้น
ทีนี้ในภาวะที่ผ่านมาโอ้โหพี่ปุ๋ยแพงมากๆอย่างพี่ธวัชชัยเนี่ยทำยังไงกับที่สวนคะ
คือต้องต้นกำเนิดก่อนว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงก็คือประมาณ4 เดือนที่แล้ว ก็คือแม่เนี่ยแกใช้ปุ๋ยยูนิไลท์เนี่ยกับทุเรียน
ค่ะ ค่ะ
พอใช้ปุ๋ยกับทุเรียนเสร็จเนี่ยก็คือลักษณะก็คือ ปุ๋ยมันลดปริมาณการใช้ เช่นจากเดิมเราใช้ปุ๋ย3กิโลเนี่ย เรามาใช้1กิโลต่อต้นก็ ใส่ทุกสวนก็คือมันจะเป็นปาล์มรุ่นนี้หมดก็ใส่หมด
พอ
ก็จน2เดือนผ่านมา ก็ มาใส่รอบที่2ก็ใส่99 29แต่การเปลี่ยนแปลงที่เรารู้สึกได้อีกทีก็คือพี่ชาย ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องเนี่ยเพราะแกเป็นคนดำเนินการในส่วนของการแทงผลผลิตใส่ปุ๋ยแกทำหมดคือพี่ชายก็มาบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
น้ำหนักปาล์มมันดีขึ้นนะ เราก็ตอนแรกก็ยังอีกยัง ก็ยังไม่เท่าไรอยู่แต่สุดท้ายมาเนี่ยก็ตั้งแต่ประมาณเดือนที่3เนี่ยคือเราเห็นก็คือต้นปาล์มแล้วก็คือมีทลายซึ่งต่อเนื่องอยู่ตลอดเนี่ยมีทลายที่เก็บผลมีทลายที่รอสุกมีทลายที่กำลังออกแล้วก็มีทลายที่ออกใหม่อย่างเนี้ยเรามีความต่อเนื่องซึ่งเราสามารถคาดหวังผลที่จะสุกได้เป็นรอบได้ถึงระยะเวลามาเลยครับ
อืม อืม
เหมือนเรามาแทงรอบนี้เราเห็นแล้วหลายทลายเนี้ยมันหามอยู่ รอบหน้าเราได้เงินอยู่แล้ว
อืมค่ะ
คือความต่อเนื่องของมันซึ่งเราจะคำนวณรอบหน้าเหมือนคนที่แทงเนี่ยเขาก็จะรู้ได้เลยว่ารอบหน้าเนี่ยถ้ารอบนี้ได้7ตันเนี่ยถ้ารอบหน้าเนี่ยดูลักษณะแล้วมันต้นนี้ทลายเพิ่มเนี่ยเขาอาจจะคำนวณได้เลยว่ารอบหน้าจะประมาณกี่ตัน
ก่อนที่มันจะมาดีแบบนี้ค่ะสภาพก่อนหน้านี้มันแย่ขนาดไหนเอาถึงว่าเราไม่ชอบ
คือมันไม่ถึงกับแย่หรอกครับแต่เราไม่ได้ความ
มั่นใจใน
มันไม่ได้ความต่อเนื่อง
อ๋อ
เช่น เราได้แค่2ชั้นนะก่อนหน้านี้เราได้แค่2ชั้นนะเราหมดแล้ว
อ๋อเรื่องที่สองเรื่องอัตราการใช้น้อยอันนี้ค่ะ
ก็ในเมื่อเราคำนวณตรรกะแล้วว่า1กิโลมันได้ผล กระสอบละ 1,500 บาทเนี่ยเท่ากับผม1กระสอบเนี่ยผมจะได้25 ต้น
25 ต้น
อาหารกับ 1,500 แล้วเนี่ย1กิโลก็คือ60 บาทนี่คือผมตั้งต้นราคา 1,500 นะครับ
อ่า
แต่กลับกันเนี่ยผมไปซื้อปุ๋ยสูตรที่กระสอบละ50กิโลเนี่ย แต่ผมต้องใส่อัตรา2 ถึง 3 กิโลเนี่ย
ค่ะ
สมมติผมไปซื้อปุ๋ยสูตร50กิโลเนี่ยในราคา 1,800 บาท
ค่ะ
เอา50ไปหารเนี่ยถ้าผมใช้3ก็106 บาทในเมื่อเรามองว่ามันมีคุณภาพ
ค่ะ
เราก็เชื่อว่า1กิโลมันได้ผลจริงเราก็ยืน1กิโลว่าเป็นคุณภาพแต่ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีคุณภาพนะแต่เขาต้องบวกปริมาณถึง
ค่ะ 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 อ่า อัตราเขาอาจจะสูงกว่า
3 เท่า 3 เท่าเราลดความเหนื่อย
ค่ะ
เพราะจากเดิม3กิโลเราเหนื่อยนะผมสำหรับผมมาใส่ปุ๋ย3กิโลถ้าเดินหวานเนี่ยครับ
การสูญเสียเนี่ยมันย่อมเกิดแน่นอนพี่เพราะว่าการสูญเสียปุ๋ยนะคะท่านผู้ชมมันไม่ว่าจะเป็นการระเหิดไปทางแดดนะคะหรือว่าการถูกชะล้างในช่วงที่มันมีฝนตกหนักหรืออะไรเนี่ยมันก็เกิดการสูญเสีย
ใช่
ของที่สวนเป็นไหมรู้สึกไหมว่าที่เราใส่ไปเราเสียเงินเปล่า
คือไอ้ช่วงก่อนหน้านี้ถ้าเรายอมรับเรื่องคุณภาพกันแล้วก็สรุปว่าที่ผ่านมาเราก็พลาดมาเยอะเพราะเราใส่3กิโลซึ่งมันมาเทียบได้กับ1กิโลไม่ได้เนี่ย
อืม
ซึ่งสรุปว่าในเนื้อ3กิโลเนี่ยเราไม่รู้เราจะได้ปริมาณที่มันออกผลให้เราจริงๆคือสิ่งที่จะตอบรับ
ค่ะ
กับคำว่ายอมรับดีที่สุดก็คือผลผลิต
ค่ะ
ตราบใดก็ตามที่ปุ๋ย แม่งบอกว่าดีขนาดไหนก็แต่ถ้ามันไม่มีทลาย ลูกมันไม่ได้น้ำหนักยังไงยังไงมันก็ไม่มีใครมากล้าพูดผมก็ไม่กล้าพูด
ค่ะต้องเป็นปุ๋ยยูโอนิกนะเพราะว่าปุ๋ยยูโอนิกเนี่ยเขาจะมีการเคลือบสารเสริมประสิทธิภาพมาให้นะคะแล้วก็สูตรที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นสูตรเฉพาะของทางยูนิไลฟ์ด้วยนะคะแล้วพี่ธวัชชัยก็ได้นำมาใช้แล้วก็พิสูจน์แล้วว่าอัตราที่1กิโลกรัมต่อต้นนะคะกับต้นปาล์มขนาดที่เราเห็นอยู่ปัจจุบันนี้นะคะคือพี่เขาลองใช้มาแล้วมันได้ผลจริงนะคะทีนี้มาฟังเรื่องของผลผลิตดีกว่าค่ะ
ครับ ครับครับ
ในเรื่องใน1เดือนนะคะพี่ธวัชชัยเก็บผลผลิตประมาณสักกี่ครั้งคะ
ของผมเนี่ยญาติเขาแทงเนี่ยเขาก็จะประมาณ10 วันครั้ง
ค่ะ
มันก็คือต่อรอบเนี่ย มันจะได้7 ตัน8 ตัน9 ตัน10 ตันแล้วแต่ ก็เท่ากับ10
ก็
วันครั้งก็คือเอา3ไปคูณ
ค่ะ
เราก็จะได้ปริมาณที่ต่อเดือน
ค่ะ
เราก็ไม่ต่าง
ค่ะเพราะผลผลิตเฉลี่ยโดยคนทั่วไปเนี่ยเขาจะแทงปาล์มกันเดือนละ2ครั้งได้ผลผลิตประมาณ20ถึง25ในช่วงนี้ใช่ไหมคะก็แล้วแต่ความสมบูรณ์ของต้น
ใช่ เรามาดูว่าความสมบูรณ์ของมันก็คือมันเป่งอ่ะคือเราดูความเป่งอ่ะคือลูกมันเต็มอ่ะ
มันพองเต็มเลยอ่ะ
คือมันเราดูว่ามันพองเต็มคือเนี่ยคือเป่ง
ค่ะปาล์มที่ใช้ปุ๋ยยูโอนิกเนี่ยเรื่องของการหลุดร่วงเนี่ยจะน้อย
มันก็น้อยเพราะว่าหนึ่งเรามาบวกกับวงรอบของเราด้วย
ค่ะ
คือเราตัดขายจังช่วงจังหวะนี้มันจะได้น้ำหนักที่สุดคุณภาพดีที่สุด
ค่ะ
และ คนงานเนี่ยจากเดิมเนี่ยถ้าเรา20 วันเนี่ยเหมือนเนี่ย ถ้าสมมติว่า10 วันเนี่ยยังไม่ตัดเนี่ย มันจะเริ่มร่วงแล้ว
ค่ะ
พอมันร่วงเนี่ยเราต้องหาคนงานเพิ่มมาอีกหนึ่งคนเพราะว่าลูกร่วงเราก็ต้องมาเก็บอีกแต่นี่เราไม่ต้อง
อืม ค่ะ ได้ทั้งเรื่องของคุณภาพผลผลิตแล้วก็ประหยัดแรงงานไปด้วยเลยนะคะ
ใช่ครับใช่
มีทลายแต่ไม่มีลูกเปล่าประโยชน์อะไรเงี้ย
คือ ทลายเก่าเนี่ยมันก็คู่กับ ทางตัวนี้
ค่ะ
เกิดทางเกิดทลาย เกิดทางเกิดทลายถ้ามันเกิดทางเปล่าเมื่อไหร่เนี่ย เท่ากับมันสูงเปล่า เราขาดทุน
อืม
แต่ถ้ามันเกิดทางเกิดทลายเมื่อไหร่เนี่ยเราจะเกิดความคุ้มค่าของมัน
ค่ะ
มันสูงก็จริง
มันสูงแต่เราได้ประโยชน์ด้วย
แต่เราได้ประโยชน์มีทางมีทลาย
ค่ะเดี๋ยวต้องเติมอีกอันนึงมีทางมีทลายมีตังค์ <laughs> เพิ่มขึ้นนะคะ
<laughs> เราจะไม่ขี้โกงสวน ก็ผมจะเหมือนกับสอนเกษตรกรทั่วไปก็คือเราจะไม่ขี้โกงสวนนะเหมือนผมยกตัวอย่างเลย
อ่า
กิโล5 บาทเนี่ย สมมติผมได้30 ตัน 150,000ผมบริหารจัดการเรื่องค่าแรงเสีย
ค่ะ
ต่อรอบหมื่นก็30,000
อืม
30,000 30,000ปุ๋ย60,000ผม 60,000 ผมอยู่ได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม
60,000แต่60,000เนี้ยถามว่าเรามาซื้อปุ๋ยใช้จริงๆเนี่ยผมใช้ถึงไหม
ไม่ถึง
ผมสามารถผมเก็บเดือนนี้จริงๆแล้วเดือนหน้าผมมีเงินเก็บค่าปุ๋ยแล้วแต่เราจะไปโกงมัน
ค่ะ
ก็เหมือนถ้าผมยกตัวอย่างว่าที่เนี้ย สมมติว่า800ต้นเนี่ยผมว่า1,000ต้นเนี่ยผมใช้1,000ต้นเนี่ยผมใช้ปุ๋ย 1,000 กิโล ปุ๋ย 1,000 กิโลผมต้องใช้ปุ๋ยถึง 60,000 บาท 60,000 บาท
ค่ะ
ถ้าผมเอาเงินส่วนนั้นเอาไปใช้หมดโดยที่ผมไม่เคยเก็บเลยแล้วจู่ๆผมมาหาเงิน 60,000 มาซื้อเนี่ยผมมีไหม ผมก็ไม่มีผมก็เลยไม่มีผมไม่มีส่วนอื่นมา
ไม่มี ต้อง
แล้วก็ผมก็บอกตัดสินใจโอ้โหเว้นสักรอบวะ
อืมอืม
มันจะอยู่อย่างนั้นคือนี่คือการโกงมัน ก็เลยตัดสินใจก็คุยกับศูนย์ที่หาดใหญ่ เราก็คือเราสั่งซื้อประเภทเราก็ซื้อรถค่อนข้างใหญ่ๆนะครับก็
ค่ะ
คือรถประมาณ100กว่ากระสอบ
ค่ะ
ก็คือซื้อมาเก็บไว้เลยของเราก็คือติดต่อผ่านศูนย์ที่หาดใหญ่ก็มาเก็บ นะครับมาเก็บไว้เพื่อใช้เนี่ยก็คือใช้เมื่อไหร่ก็คือเหมือนที่ผมบอกเราใช้ทฤษฎีคือไม่โกงสวน
ค่ะ
เราก็มีเงินสำหรับไปซื้อมา support ตั้งไว้ตลอดคือเราทำสวนปาล์มคือเราจะไม่เกี่ยงเรื่องค่าปุ๋ยเรื่องซื้อปุ๋ยมาเก็บไอ้พวกนี้คือเราซื้อมาแล้วมันใช้ได้ตลอด
ค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะพี่ธวัชชัยคะถ้าเกิดว่ามีเกษตรกรท่านไหนไม่ว่าจะในละแวกนี้หรือว่าต่างจังหวัดเนี่ยเขาสนใจอยากจะขอความรู้จากทางพี่ธวัชชัยเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ไหนคะ
ก็ หมายเลขโทรศัพท์นะครับ 0801471110 นะครับก็สามารถโทรติดต่อได้ตลอดครับเบอร์ส่วนตัวครับ
ค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะทางบริษัทยูนิไลฟ์นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่ธวัชชัยมากๆเลยนะคะที่ได้เผยแพร่เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการผลิตปาล์มให้กับตัวทางบริษัทแล้วก็ท่านผู้ชมได้รับรู้รับฟังกันนะคะก็ต้องขออนุญาตนำคลิปนี้นะคะไปเผยแพร่ทางช่อง
ครับ
YouTube ช่องออนไลน์ของทางยูนิไลฟ์นะคะ
ได้ครับได้ครับอนุญาตครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะมียูโอนิกนะคะผลิตภัณฑ์เด่นของยูนิไลฟ์มามอบให้กับพี่ธวัชชัยด้วยค่ะ
ครับ